ท่านประยุทธ์ ผมรักท่านมากครับต่อหน้ากล้องผมจะบอกผมรักมากเลยรักสุดๆท่านทำดีกับประเทศมากผมนะครับโอปป้าทัชชี่นะฮะ
ค่ะ oppa
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q&A
สี่
4แล้วเหรอ
อืม
4หรือ5
สี่
ฉันจะพูด5ไว้ก่อนกว่าเผื่อมันเป็น5
ห้า ไปเริ่มคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ย ทำไมมันเริ่มเร็วจังไม่มีการเกริ่นนำอะไรเลยเหรอ
เอาเหรอต้องเกริ่นก่อนเนาะเกริ่นอะไรอะ
ไม่ต้องเกริ่นหรอกขึ้นเลยก่อนขี้เกียจ
คำถามข้อที่หนึ่งนะคะอันนี้ได้เลือกคำถามที่แบบว่าเด็ดๆมาทั้งหมดเลย
ใครเรียกวะ
เขาเอง ตอนเด็กพี่ทำวีรกรรมสุดแสบคืออะไรคะพี่ทัศน์
ตอนเด็กเหรอจริงๆมันมีแสบมากอันหนึ่งนะคือพี่อะไปแกล้งเพื่อนเว้ยตอนนั้นกินหมูปิ้งอยู่จะนั่งกินกับเพื่อนอย่างเงี้ยกินเสร็จปุ๊บเอาไม้มาอย่างเงี้ยคือเก้าอี้ที่เรานั่งอะมันจะเป็นแบบเป็นซี่ๆอะมันจะมีรูเว้ยพี่เอาไม้เนี่ยไปเสียบ
อ่า อ่า อืม
ตูดเพื่อนอะ
อุ้ยใจร้ายมากเลยอะแล้วตูดเพื่อนไม่เลือดออกเหรอ
ไม่ออกแต่ว่าก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยคือเพื่อนอะมันเอาปากกามาวางไว้ที่เก้าอี้เว้ยแล้วฉันก็ไปนั่งทับไง
แล้วทัดไม่เลือดออกเหรอ
เลื่อนออกสิ
จริงไหมเนี่ยแล้วเจ็บปะ
ตูดเป็นรอยแบบน่าจะเป็นแบบเหมือนรอยสักเลยอะเพราะแบบหมึกมันเข้าไปในเนื้อเลยอะ ผมก็เลยเอาคืนนะฮะเอาไม้เสียบลูกชิ้นไปจิ้มตูด
แล้วร้องไห้ป่ะทั้งคู่เลยอะ
ไม่อะเพราะว่าฉันไม่กล้าจิ้มเพื่อนแรงกลัวเพื่อนเจ็บ แล้วมันแสบตรงไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
กูนี่แหละแสบตูดกู
คำถามข้อที่สองนะคะพี่หนึ่งหน้าเหมือนปัน BNK จริงเหรอ เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
ไม่รู้ดิปันเขามีขี้แมงวันเยอะอย่างนี้เหรอ
นะคะ สร้อยที่พี่ใส่อยู่ที่คอคือ
ก็คือสร้อยพระไง
ทำไมพี่ทัศน์ต้องใส่เป็นแบบอาเสียขนาดเนี้ยยิ่งและยิ่งเหมือนไปกว่านั้นนะคะคือพุงของพี่ทัศน์เอง
ต้องบอกก่อนว่า ที่มาของพระเยอะเนี่ย
เพราะว่าไดชี่กลัวผีค่ะ
ใช่ก็กลัวผีไง
<laughs> อยากจะถามว่าทัศน์เป็นลูกของมดดำหรือเปล่าเสียงและท่าทางนี่เหมือนเลยครับ
เอาจริงๆฉันไม่ใช่ลูกมดดำนะเสียงฉันเหมือนเหรอหน้ากูเหมือนเหรอ
เหมือน ข้อต่อไปนะคะคือคิดยังไงกับผู้นำประเทศนี้คะ
ท่านประยุทธ์ ผมรักท่านมากครับต่อหน้ากล้องผมจะบอกผมรักมากเลยรักสุดๆท่านทำดีกับประเทศมากผมรักมากจริงๆจากใจถ้าหลังกล้องไม่เป็นอย่างนี้ครับท่านประยุทธ์ครับท่านเป็นคนที่ดีมากผมรักท่านมากๆเลยครับดูหน้าไว้ถ้ามีปัญหาจับมันเลย ถามต่อไปครับเฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้โทรศัพท์ผมค้างครับทุกคนแป๊บนึง เป็นไรวะโทรหาเพื่อนก่อนนะครับฮัลโหล เฮ้ยสวัสดีเพื่อนพอดีโทรศัพท์มันค้างอ่ะเพื่อนทำไงดีวะ
ทัชชี่เปิดโฟนให้หน่อยดิอยากฟังด้วยอ่ะ
เปิดทำไมแต่เขารู้หมดว่ากูคุยกับใครเนี่ย
คุยกับใครทัชชี่
ตัวเอง
ไหน เออคุยกับตัวเอง
อ๋อให้ไปโหลดแอปนี้ใช่ไหม
อืม
ได้เลยเดี๋ยวขอโฆษณาแป๊บหนึ่ง เพื่อนผมแนะนำมานะครับมันคือแอป Nox Cleaner นะฮะก็เริ่มต้นนะครับเข้าไปที่ Play Store เลยโอ้ยเครื่องมันค้างมันค้างอ่ะแกเขียนนะครับ Nox Cleaner โอ้ ดูคะแนนแอปได้ 4.9 ดาว เฮ้ยมันจะเต็ม 5 ดาวอยู่แล้วนะโอ้เนี่ยผมโหลดเสร็จแล้วนะผมก็กดเปิดเลยเปิดเลยตอนนี้เครื่องค้างมากบอกเลยว่าแบบไม่ไหวละมันค้างเกินโอ้รูปแบบแอปอ่ะมันดูดีเนาะ
กดสแกนเลยใช่ไหม
เครื่องผมมันช้าและค้างมากเลยตอนเนี้ย ก็นี่นะฮะกำลังทำการเคลียร์ ต่างๆโอ้มีลบพวกสแปมด้วยเนาะใช้งานง่ายๆครับกดสแกนปุ๊บก็ลอยเฉยโอ้นี่ไงมันจะมีเนี่ยทั้งหมดที่แบบควรจะลบว่าลบไอ้นู่นลบไอ้นี่ลบอะไรที่มันไม่สำคัญลบ
แอปคลีน
clean ไปเลย
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
ใช้เวลานิดนึง
อ๋อมันขึ้นมา clean ไปแล้วทั้งหมด 2.27 มันจะขึ้นมาบอกอย่างนี้
Clean completed
โอเคผมจะลองใช้แบบ Deep Clean เลยแอปไลน์กันเพราะผมใช้ไลน์บ่อยอ่ะ
อืม
กดเข้าไป สแกนเข้าไปสแกนไลน์เข้าไปสแกนไปเลยสแกนละโอ้
อยากรู้ว่าข้อมูลในไลน์เราจะหายปะ
พวกเคลียร์ data ต่างๆฉันว่าไม่น่าหายนะเดี๋ยวจะลองเปิดเข้าไปดูดีกว่าว่าหายไม่หายก็โอเคผมลอง clean จังนะฮะ complete คือไลน์เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แชทเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่แต่อยากคุยงานก็แบบอาจจะน้อยไปหน่อย โอเคมันขึ้นว่า complete แล้ว
คุยงานอาจจะน้อยไปหน่อย
พอเสร็จแล้วผมก็ลองออกไปดู รูปไม่หายครับทุกคนรูปไม่หายอยู่ครบเหมือนเดิม นี่นะครับขายของเสร็จแล้วครับ <laughs> อย่าลืมครับไปกดโหลดแอป Nox Cleaner นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับไปกดโหลดใต้
Nox Cleaner นะคะ
description box นะครับเข้าเรื่องกันต่อได้ยัง
ต่อคำถามข้อต่อไปได้เลยใช่ไหม ไม่ค้างแล้วเนาะ
ใช่ฮะ นี่ฮะลืมปืนมาลืมปืน
พี่ทัชชี่ไปหาพี่ซานหน่อยค่ะ
จริงๆมันเพิ่งไปหาซามาเอง insert เลย insert คลิปไปดูดิ
อะไร ไม่เปิด
บอกก่อนว่าเรากับน้ำหนึ่งสวยหรือเปล่า
เออ เรากับน้ำสวย เอ้เขากับซานสวยเปล่า
มันชอบด่าว่าฉันหน้าบาน
มันชอบด่าว่าฉันอ้วน ทำไมพี่ทัชชี่หน้าไม่เหมือนในรูปเลย แล้วก็รูปโปรไฟล์ YouTube ก็ไม่เหมือน ง่ายๆเลยค่ะว่าทัชชี่ก็ต้องใช้แอปสิคะ แอป
ไม่เหมือนในรูปเลยเหรอลองดูดีลองดูดีผมทำท่าเดียวกันนะฮะ
เลิกทำ ผมต้องกด sub ช่องพี่แบบนี้ไหมครับ ตอบช่องแบบนี้ต้องกดปะ
กดดิ กดดิ
ต้องกดนะคะ เพราะมีอาจูมาก พี่ทัศน์คะ พี่ว่าตัวเองน่ารักไหม ทุกคนไม่ต้องถามคำถามนี้นะคะ มันมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนี้มันต้องคิดว่าตัวเองน่ารักที่สุดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยจะบ้าละ
หนูแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งมากเอาอย่างเงี้ยต้องทำยังไงให้เขาสนใจหนู เรียกร้องความสนใจยังไงนะชี่
มันคือสมัยเนี้ยผู้หญิงอะถ้าเกิดคุณจะอยู่เฉยๆอะยากนะที่จะหาแฟนอะ
หรอ
มันต้อง
ลุกเหรอ
แรด อาจจะแบบส่งสายตาเริ่มจากส่งสายตาก่อนแบบอย่างเงี้ย พอเดินเจอคนก็แบบ สมมติเดินผ่านกันเนี้ยก็แบบเดินปุ๊บว่ามา คือมองไปเลยให้เขารู้ว่าเรามองหรือถ้าเกิดมองแล้วมันยังไม่สนใจต้องเดิน
สมมติเขาเป็นผู้ชายอ่ะเขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คะจะทำไง
หรือไม่สนใจอีกต้องอย่างนี้
ทำไมพี่ทัศน์ถึงสวยกว่าพี่น้ำหนึ่ง
น้องครับ
น้องคะน้องใช้อะไรมอง
เอาจริงฉันสวยกว่าแกนะเว้ย
ฉันสวยกว่าแก
สวยกว่า
ฉันสวยกว่า
ถ้าฉันผมยาวฉันเป็นผู้หญิงอะบอกเลย
แกก็ลองดิรออะไรอยู่วะ
รับสปอนเซอร์แปลงเพศนะครับจัดมาเลย
ขอพี่ของพี่ใหญ่แค่ไหนนี่ฉันชี้เรื่องมาใช่ไหมคำถามเนี่ย
ของพี่ใหญ่เท่านี้ครับ
ทำไมพี่ทัศน์ถึงเลี้ยงเดปาสคะ
เอาจริงๆนะเรื่องที่ฉันเลี้ยงเดปาเพราะว่าตอนนั้นอยู่บ้านคนเดียวไงแบบไม่มีเพื่อนเลย พ่อพี่ก็พี่พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ค่อยมาหา ก็อยู่คนเดียวแล้วแบบ เลยซื้อหมามาเป็นเพื่อน
เลยจริงนะคะทุกคนเพราะว่าทัชชี่มันงอนหมาตัวเก่า ก็เลยไปซื้อหมาตัวใหม่มา
เดี๋ยว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมา
มันหมาไม่ใช่เมีย
พี่อาจุม่ากับพี่ทัชชี่ชอบสีอะไรคะ
คำถามนี้มีได้ไงวะ
คำถามนี้
เขาไม่เคยส่งมา
พี่อาจุม่าชอบสีชมพูนะคะแต่พี่ทัชชี่อ่ะทุกคนน่าจะรู้ว่าพี่ทัชชี่ชอบสี
เหลือง
ม่วง
เหลืองด้วย
ม่วงด้วย
ฉันใส่เหลือง
ม่วงใส่ม่วงก็ด้วยทำไมพี่ทัชชี่กับพี่น้ำหนึ่งถึงมาทำ YouTube คะเรื่องราวเป็นยังไงทัชชี่ทำไมจุดประกายทัชชี่ทำ YouTube
ต้องบอกว่ามันเริ่มจากตอนนั้นอยู่ลอนดอนใช่ไหม มันไม่มีทีวีดูไงทีวีมันมีแต่ภาษาอังกฤษอะมันดูไม่รู้เรื่องเอ้านี่กูนั่งพุงปีบมาตั้งนานแล้ว
ใช่ จริงปะเนี่ย
ไม่ทักเลยเนี่ยเขาเห็นหมดแล้วเนี่ยไอ้ป้าเป็นแต่ภาษาอังกฤษอะมันฟังมันไม่อินอะเข้าใจไหม
อ๋อ
วันนั้นก็เลยเริ่ม
ฟังไม่เข้าใจอยากได้ภาษาไทย
นึกออกไหมเนี่ยมือทั้งนั้นเลย
ไม
เรียนจบ่แล้วภาษาอังกฤษยังไม่เข้าใจเนี่ย
เข้าใจ
คำนี้แปลว่าอะไร pussy cat
แปลว่านี่ของแกไง
เห็นไหม มันยังไม่เข้าใจมันแปลว่าแมวชนิดนึงนั่นแหละผมก็เลยแบบมาเปิด YouTube ดูแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่ะ
มันสนุกอ่ะ ครั้งแรกที่เปิดเจอคือช่องไอ้นี่เว้ย
Okay.
การนินิชกับซันเบลลี่ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเราชอบ
ช่องไหนก่อนช่องไหนก่อนมันต้องเลือกแล้วนะตอนเนี้ย
ถ้าเกิดบอกว่าการอ่ะสารจะงอนไหมถ้าเกิดบอกว่าการ
จบได้แล้วเนาะ
ไปก็เท่านี้แหละครับสำหรับ Q&A EP นี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nox Cleaner ด้วย
ขายยันนาทีสุดท้ายเลยเหรอวะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าเกิดใครอยากลองใช้ก็ลองมันง่ายใช้ง่ายแล้วก็แบบดีจริงๆเครื่องเร็วขึ้นก็ใครมีคำถามก็พิมพ์มาข้างล่างนะ #AskTouchy เหมือนเดิมนะครับใส่มาเลยก็อย่าลืมกด subscribe ผมแล้วกดกระดิ่งติงหู ลูบไลค์ด้วย ไปนะคะ ถามจริงนี่ลูบไล้หรือว่าแกจะล้างหน้าอะไรเนี่ยโอเคแล้วเจอกันบุย
ปุยปุยปุย
Yeah, I'm Touchy boy.
หรอตัวเอง
Mamacita, look at my shoes.
ว่าไง คะ
Oh la la, look at my belt.
จะเข้ามา เติมเต็มเหรอ เดี๋ยว ซื้อกะหรี่มาด้วยเปล่าชอบ
Look at my watch, man.
ใครเติมเต็มอีทัศน์แกคุยกับตัวเองอีกแล้วเหรอ
รสฝัก บ้าฉันคุยกับ
Yeah,
Nox Cleaner